หนีหนีซุปเปอร์สวยซุปเปอร์สวย อิ๊ว เว้าแบบบ่อำน้องขอจกหำของอายมาเล่น อายเสียงน้องบ่ให้เห็นน้องอยากเล่นพอมีแห้งใจถึงหำสีน้อยน้องขอบายหน่อยคงบ่เสียหายบายเล่นพอมีแห้งใจขอจับหำอายแน่ได้บ่ <laughs> จำดิฉันได้หรือเปล่าคะ
ไผอ่ะ
ตุ๊บตับไงคะ ตุ๊บตับไก่ทองค่ะ
ใครกัน ไม่รู้จักไม่ดัง
<laughs> ผลงานเพลงชุดแรกผ่านไป
ชุดอะไร
อัลบั้มที่สองค่ะ
ชุดที่สอง
คนโคยดำเป็นอย่างไอ้จังโคยกุยและมีขีตะลุยหำกุยแถมอย่างโคยดำหำในวันนี้บอกคือหำในวันนั้นเป็นอย่างไอ้จังหำดำเป็นอย่างไอ้จังหำกุยโอ๊ย
เพลงจัง
มาตีไว้แต่กูหันใจน้ำบ่ทัน
เพลงอีหยังแต่ว่าสองเพลงสามเพลงมีแต่เพลงแนวเดียว
แนวใด
แนวใต้สะดือ
ออกมาหยังนี่
บ่ไหวแนวบ่สั่งสรรค์สังคม
เออ
ออกมาตัว คอยสิมาเว้าเพื่อนเว้าเพื่อนคน
ว่าพื้นผู้ใดอีก
หลายปีดีดับว่าได้ขี่รถโดยสาร
เป็นจังไดว่าสู้ฟังแน่
คอยขี่รถโดยสารในรอบเกือบ20 ปี
เออเป็นจังไดมวนบ่
บ่มวนเลย
เป็นจังได
คอยเสียอารมณ์อยู่นี่
เออ
ย่างขึ้นไปจ่ายเงินเขาเรียบร้อยอยู่ในช่องตู้กระจกนั่นนะ
เออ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 
จ่ายเงินแล้วเขาก็ฉีกปีน้อยเข้าไป
จ้า
คอยแล้วย่างขึ้นรถ
ว่า
อีน้อยจะได้ถามข่อย
เออ
ได้ ตัวนี่ย่ายตัวนี่
เจ้าตอบมาจากไหนบัดนี้
ไว้สวนขึ้นทันทีแล้วเนาะ
ศูนย์เฮ็ดหยังบัดนี้
ป้าโทกูเกิดมาจะว่า70 ปีเนี่ยบ่เคยตั๋วคนจักเทียได้มึงสิมาบอกกับกูตั๋วคนจังไดกูว่า
หากินหัวมือเอ้ยเขาไม่ได้ตั๋ว
นะ
เขาขายตั๋ว
บ่ได้บอกให้แม่ตั๋วจิ
เอ้า
โอ้มันว่าจังสั่นได้จิ ตายห่ากูเข้าใจผิดแล้วบัดนี้แต่ว่ากับใครอยู่ดอก
ไปยัง
ขึ้นรถไปแล้วพอจะลงฮอดบอกอสอุทุมพร
เออ
เอ้ยบักกันน้อยใส่เสียกักสีสมๆนั่นมาถามด้วยไงมันเป็นห่วงมันมีจิตใจดีอยู่
ไปจังไหนบัดนี้
ถามยางเขามาถามยายก่อนเลยบักสีสมๆสุดสีสมๆนะ
ถามว่า
ยายเจ้าวินบ่ยายวินบ่
โอ้เขาเป็นห่วง
วินบ่วินบ่
เออเจ้าตอบมาจากไหนบัดนี้
เอ้าบ่วินแล้วเอายาดมมาอยู่วัน
วินมอเตอร์ไซค์
เอามันถามมาชีวินบ่
เฮ้ย บ่คือกันกับคอยนี่ฮู้จักบ่นี่ฮู้จักบ่นี่ ฮู้จักบ่นี่
เอาเป็นหยัง
คนดังเด้นี่
คนดังเจ้าดังปะนั่นจี
อุ้ยไปตลาดว่างหันนี่แม่
ดังคัก
แม่ค้าได้ทักคุณเด้อ
ป๊าดเขาเจ้าทักว่าจังได
เอาพักบ่จ้า
บอกเอ้ยเขาถามขายผักให้เจ้าต้นนั้น
เอาติ
โอ้
คือจังซี
เป็นจังไดกว่าว่า
หลานมาแต่กรุงเทพสันดี
เอาหนาจังที่กับมีลูกมีหลานน้ำเขาสุด
โอ้ย กูก็ต้องมีผัวแล้วนะจะมีหลานมีลูกเนาะ
โอ้หลานที่มายามสงกรานต์
มายามสันดี
โอ
ก็เลยที่พาเจ้านี่พามันไปเที่ยวนี่
้ จะให้ควายพาหลานเจ้าไปเที่ยว
จ้า
บอกมันมาเลยมันสิมาย่ามใดมันหอดไงว่ามันขี่รถคันใด
และ อีเจื้อ มาแม่ลูก บ่ค่อยสมประกอบปันใดได้ลูกข่อย
ไป
มันถือฝรั่งโล่งแขกซะดิมันก็เลยขาปีซะดิ แน่แน่แน่ แม่มึงได้นี่
จ้า อันไหน
เดี๋ยว
บ่ต้องย่านดอก
เดี๋ยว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 
ยาย บ่ต้องย่านก่อยหาเขียวแล้ว
เป็นจะไหนขึ้นยังพี่โลงน้ำไหลเหี้ยหยดหยดทุน
แม่นี้หนัง
ฮะ ผู้ใดนี่
เอ็นมาเฮ็ดนี้หนัง
ฮะ
หลานสาว
นี่ตัวหลานสาว อีหลา
จ้า
มึงมาจะใส่ก่อน
มาแต่เงียน
บ่ได้มาจากกรุงเทพบ่
มึงเจ็บไม่อยากไป
เป็นหยังจังว่าอย่าไป
โควิดหลาย
อยู่ใส่กระหลายเบิดนั่นละ
บ้านเฮาแห่งหลายกว่า
โอ้ย
เป็นที่หารอบแล้ว
เออ
เจอเข็มกระตุ้นเป็นจังเกีย
โอ้ ผมก็เลยซักน่ะติ
เข็มกระตุ้น
พ่อจังโง่มันไม่ได้พิการมาจากกำเนิดมันเป็นย้อนเสียมกระตุ้นนี่บ่
โอ้เกือบกับบ่ใส่
เกิดมั้ง
เกือบลา
ไม่หยังอ่ะ
ไอ้หยัง
เกือบลา
โอ้ย
ก็เกือบยางละอีปอบเอ้ย
รักเกือบลา
มันคือกันซื่อๆมันคนละขัว
แม่นเกือบลา
เอา
แต่
เกือบมา
มันตู
พ่อมันบ่
เกือบ แม่นี่ลีเกือบลา
โอ้มันจำกินได้
เอากันของมึงก็ใช่เอาซะกัน
เอาใส่เอาซ่าสัน
ถ้าเกิดผู้ใดบอกอยู่ใกล้กูแต่กูเลยใจมากซื่อๆเอา
อีบ้าก็จำเกือบได้เนาะ
ว้าย นี่
ใส่มันถือคู่เนี่ย
ใจเหล่ายางก็สั่งเกิบก็ขาดเบิดสักตัว
มันบิดา
มามันยังก่อนว่ามาน่ะมาบ้านน่ะมาอยากไปหยังอยากไปใจ
มาลัดคนมาแต่กรุงเทพ
โอ
เออ้
ยสิมาลัดผู้ใด
ลัดปูเปล่า มาแต่กรุงเทพเขาขาวขาว
เออ
อยู่บ้านเฮามีแต่แหล่
เออ เออ บอกหลานเขาแน่บอกได้เป็นตาเที่ยว
อยากไปเที่ยวบ่
เออ
สิพาให้ยายพาไปเที่ยวก็บอกว่า
อยากไปเที่ยวป้าไปเที่ยวนั่นเด้อ
โอ้ยนี่
อยู่แต่ยังหลายกันเลี้ยงควาย
อีห่านี่มัน อีห่า
ยังควาย
มองไปเที่ยวนี่ของศรีสะเกษมันมีหมองเที่ยวหลาย
เออ
นี่ใกล้ๆเฮานี่
มังได้
มีหยัง
วัดสากำแพง
จะกาแฟบ่ไปดอก
เออ
เป็นหยัง
พระหลายโพด
พามึงไปทำบุญไหมอีนี่
พระหลายก็ไปทำบุญตัว
ยันไหวบ่ถือบ่กบ
แม่นยกูอยากเห็นมึงไหวพานี่
พระ ไหลกว่าองค์แก๊กจีไหวองค์ใด บ่จีว่าเฮาบ่ไหว
นั่นลาพระหลายหมายถึงว่า วัดนั่นน่ะคือน่าเคารพน่านับถือ
เออ
งานนับถือเขาไปก่อยไปพอดนรกหลด
นะเรื่อง เอาแต่จังว่าจังสั้น
นรกดูหนาวัด
อันใดจัง
รูปเป็ดรูปนก
กูเริ่มฟังบรูเรื่องแล้วล่ะ
เว้าตำป้าตำเมือง
บอกเคยไปวัดจากำแพงอย่ามาเจียง
โอ้ย
มีหุบนรกกูทางเขา
เออ
แบบไหนก็บ่เคยเห็นจักเถี่ย
แห้งจบปิก กะติคอยตอดใจ
เดี๋ยว
กาจบท้องกะติคอยดึงกะงอนร้อนว่ายังเป็นคนกะสิมีตาเดือดอ่อนคันไผลุยเจ้าเลี่ยมพุนนา
เฮ้ย มึงล่ำตอนนั้นนะ
ลำแม่มึงกี่แหล่จน
ตั้งแต่เว่าธรรมดากูก็ฟังยากอยู่สิพาไปเที่ยวนี่หมอลำขวัญใจแฟน
ไป เออ
มีหมองใดป้าไป
ๆเป็นหมอลำเมืองชัยภูมิ
ที่
ชัยภูมิ
มีหมองไหนโหลดแน่
มองท่องเที่ยวนี่บ่อึดบ่อยาก
จ้า
เมื่อนี่เขาเจ้าสิแห่บายสี
ว้ายอยากเห็น
แห่บายสีน่ะอลังการ
บายจีมันต้องไปโรงเรียนอนุบาลเขาระบายสี
เอ้า
คนละระบายสีอันนี้บายสีสู้ขวัญนี่ถาดได้ไง
เอ
มันอลังการเป็นหน้าเป็นตาของเมืองชัยภูมิ
อ
มันไม่ได้ระบายสี
บ่คนละอย่างเดี๋ยวใจ
มา
ป้าเขาไปเนี่ย
สิพาไปเบิ่ง
ชอบไปเบิ้ง
โอ้ยมาบาคือแท้
เขาเอิ้นมึงหัวหน้ามึงไม่เกียรติแล้ว
อะ ข่อยบ่ได้ซื้อแม่นข่อยบ่ได้เป็นหัวหน้า
นี่
มาจังไหนก็เท่า
ไป
โอ้ เดี๋ยวเต้ยเดี๋ยวเต้ยปานมาเป็น